เมื่อพระนางทรงให้เข้าเฝ้า ทูตชาวลัวผู้หยิ่งผยอง ก็กราบบังคมทูลด้วยเสียงอันหนักแน่น ประหนึ่งว่ามหาอำนาจแห่งป่าลึกได้ส่งเสียงสู่พระนคร ข้าแด่มหาราชเทวีเจ้า ขุนแห่งข้าพเจ้ามีนามว่าวิลังคราช อยู่ทิศดอยละวะโพ้น เป็นใหญ่แห่งลัวทั้งมวล ได้ยินพระเกียรติยศของพระองค์ จึงให้ข้าพเจ้าทรงเชิญเสด็จ ไปเป็นอัครมเหสีแห่งละมิ่งนคร พระนางจามเทวีทอดพระเนตรดูทูตผู้ทูลด้วยพระเนตรอันสงบ หากแต่ล้ำลึกแล้วตรัสถามอย่างนุ่มนวล ดูก่อนท่านอำมาตย์เราไม่ได้เคยเห็นหน้าขุนผู้นั้นแม้เพียงครั้งเดียว ขุนของท่านมีหน้าตาเป็นอย่างไรเล่า ทูตลัวยืดอกตอบอย่างมั่นใจ ขุนแห่งข้าพเจ้านั้นก็มีรูปโฉมเหมือนดั่งข้าพเจ้านี้แล